สวัสดีครับพบกับเอ็มสายบุญนะครับวันนี้มาแนะนำวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโมปี 2563 ครับ นั่นคือเหรียญพยัคฆ์มหาเศรษฐีนะครับ เดี๋ยวรุ่นนี้นะครับรายการกล่องรุ่นเนื้อก็จะเป็นกล่องสี ขาวอย่างนี้นะครับรายการรุ่นเนื้อนะครับเดี๋ยวเรามาดู รายการรายละเอียดรายการและจำนวนการจัดสร้างกันสักหน่อยครับนี่ครับ นี่ครับกับใบรายการของพยัคฆ์มหาเศรษฐีนะครับ รุ่นนี้หนึ่งลังการันตีเนื้อเงิน2แถมยกลังเนื้อเงิน2เลยนะครับ แล้วก็รายการลุ้นนะครับรายการลุ้นก็จะมีเนื้อเงินเนื้อนวะ เนื้อ 3K เนื้อกะไหลเงินนะครับ อัปปาก้า โอ้โหทองทิพย์ แล้วก็เนื้ออะไรครับอีกครับเนื้อทองทิพย์แล้วเป็นปอกลูกปืนผิวลุงโอ้โหสตะลงยาแล้วก็เนื้อตะกัวแล้วก็เนื้อทองแดงครับ มีทองแดงชุบเงินทองแดงชุบทองด้วยนะทองแดงชุบซาตินนะครับ โอ้โหรุ่นเนี้ยใครที่เช่าหาก็ ระวังหน่อยนะ <laughs> เพราะว่า รายการไม่มีติดบอกนะไม่มีตอกเนื้อด้วยนะครับ รายการเนื้อเงินอาจจะได้หลุดง่ายๆเลยนะ <laughs> รุ่นนี้เป็นรูปแบบเหรียญช้างนะครับ เสียนช้างมาเดี๋ยวเรามาดูขนาดของเหรียญกันหน่อยวันนี้มีเหรียญตัวอย่างเนื้อเงิน1เหรียญครับ นี่ครับเนื้อเงินโอ้โหมาหลวงพ่อยังออกมาพอดีครับนี่ครับ เป็นหลวงพ่อพัดนั่งเต็มองค์นะครับด้านบนเป็น พระพุทธสองข้างเป็นสิงห์ นั่งบนเศียรช้างนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินโอ้โหข้างหลังเป็นเสือ แล้วมีดาบนะครับนี่ เสือไขว้ดาบ <laughs> ตอนนี้ครับเขียนว่าพยัคฆ์มหาเศรษฐีเลขโค้ดอยู่ด้านบนนะครับ อันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับแต่จะไม่มีตอกเลยนะนี่ปี2563ตอกพศนะครับ นี่เป็นเนื้อเงินนะนี่โอ้โหแต่เสือก็ชัดดีเลยนะครับ นี่ครับรูปแบบเหรียญนะครับรุ่นนี้เดี๋ยวมาดูความกว้างของเหรียญหน่อย นะครับความกว้างของเหรียญอยู่ที่ประมาณ 3.1 เซนนะครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณ 4.2 เซนนะครับ รุ่นนี้ใครชอบรูปทรงเหรียญอย่างนี้ก็สามารถเช่าหาบูชาได้กับเหรียญรุ่น พยัคฆ์มหาเศรษฐีนะครับต่อไปครับเป็นเนื้อปากก้า <laughs> นี่นานๆทีจะเห็นลงยาอย่างนี้นี่ครับ เป็นเนื้อปากก้าลงยาลุงครับโอ้โห7สีแล้ว1 2 3 4 5 6 7สีเลยครับเอาละ นี่ครับเป็นลงยา7สีนะครับนี่เป็นเนื้อปากก้านะครับเนื้อปากก้าเลขโค้ดและ number อยู่ด้านบนเหมือนกัน และไม่มีบอกไปรายการนะครับต่อไปครับ เป็นเนื้ออัปปาก้าเช่นเดียวกันครับเนื้ออัปปาก้าลงยาลายเสือแดงนี่ ลายเสือแดงนะครับนี่ เลขโค้ดอยู่ด้านบนนี่ยันประจำตัวของหลวงพ่อนะครับต่อไปครับเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ เนื้อตะกั่วนี่ครับเนื้อตะกั่วนะครับเนื้อตะกั่วเลขโค้ดอยู่ด้านบนนะครับ เนื้อตะกั่วนี่เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ ลงยาก็โอเคแต่สุดท้ายครับ นี่สุดท้ายเป็นเนื้อ อาบาก้าลงยาจีวรลงยาลายธงชาติครับ นี่นะครับใครเช่าหาบูชารุ่นนี้ก็สามารถเช่าหาบูชาได้นะครับฝากกดติดตาม YouTube เอ็มสายบุญด้วยนะครับ สำหรับรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่น่าเช่าหาบูชาเลยนะครับ สำหรับรุ่นนี้ก็ ใครสนใจก็ติดต่อที่เฟซเอ็มสายบุญหรือ YouTube นะครับหรือ Line ID นะครับ ซุปเอ็ม6769นะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆคาดแคล้วปลอดภัย มีโชคมีลาภสวัสดีครับ